พร้อมกับนัทเป็นเพื่อนซีกันตั้งแต่เด็ก เพราะทั้งสองอยู่หมู่บ้านเดียวกันไปไหนมาไหนด้วยกันสองคนอยู่บ่อยๆ ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะปกติดี จนกระทั่ง แกดูพี่สองคนนั้นดิ น่ารักเนาะ ใช่ ฉันก็อยากมีแฟนแบบนั้นบ้างจัง แกว่า ใครเป็นลุกใครเป็นรับวะ ฉันว่าสลับโพกันคนละวันแหละ
อะไรใครลุกใครรับอะไรกัน
ว้ายไม่มีอะไรค่ะครู ขอตัวก่อนนะคะ
อะไรกันเด็กพวกนี้
เรื่องของพร้อมและนัททำให้เป็นที่จับตาของครูใหญ่ด้วยเช่นกัน
นี่พวกเธอทำอะไรกันน่ะ ผมเปล่านะครับครู ไม่ต้องมาเถียงครูเลยครูสังเกตพฤติกรรมพวกเธอมาสักพักแล้วครั้งนี้ที่ครูจับได้คาหนังคาเขา ครูจำเป็นต้องเชิญผู้ปกครองพวกเธอมารับทราบนะ พ่อ แกนี่จะทำให้ฉันภูมิใจสักครั้งไม่ได้เลยใช่ไหมคอยแต่จะสร้างปัญหาพ่อไม่เอาอยู่วะพ่อ นี่เธอก็เหมือนกันเลี้ยงลูกภาษาอะไรให้มันไปชอบผู้ชายได้ พ่อพร้อมผิดอะไรการที่พร้อมชอบนัดแล้วมาทำไมหรอถ้ามันทำให้พ่ออายมากก็ตัดพ่อตัดลูกกันไปเลยพ่อไม่เอาลูกอย่าพูดกับพ่อแบบนั้น ดีต่อไปนี้จะไปตายที่ไหนก็ไปไป
หนึ่งอาทิตย์ต่อมาพร้อมไม่ได้ไปโรงเรียนเลยทำให้นัดอดเป็นห่วงไม่ได้ เลยแอบไปดูที่บ้านพร้อม ก็ได้เห็นว่าแม่กับพ่อของพร้อมกำลังทะเลาะกัน
พ่อ นี่มันอาทิตย์หนึ่งแล้วนะที่ลูกไม่ยอมกลับบ้านไม่ยอมมากินข้าวป่านี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ก็ช่างหัวมันสิมันเลือกจะเดินทางนั้นเองนี่หยุดทำแบบนี้กับลูกสักทีได้ไหมพอมันทำผิดอะไรนักหนาเรียนมันก็ได้ดีมาโดยตลอดพฤติกรรมความประพฤติมันก็ดีไม่เคยมีอะไรให้เสื่อมเสียแต่พี่แค่ลูกมันรักใครแล้วมันทำไมหรอนั่นมันไม่ใช่ลูกเราหรอพ่อการที่ได้เห็นลูกมีความสุขก็คือความสุขของคนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่ใช่หรอและแบบนี้ลูกมันควรพึ่งใครล่ะเอาเถอะถ้าคุณจะตัดขาดจากลูกมันแค่เรื่องนี้แล้วก็ฉันก็ไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้ว ดีนี่กลายเป็นว่าฉันเป็นคนผิดใช่ไหมเนี่ย ไปกันซะให้หมด
มิถุนายนอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนแห่งการเฉลิมฉลองความภาคภูมิใจของผู้มีความหลากหลายทางเพศนะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเป็น Pride Month นั่นเองครับ งานนี้มีคนดังหลายคนออกมาร่วมฉลองครับ เรียกว่าจัดขบวนพาเหรดกันยิ่งใหญ่ และที่สำคัญหลายคนต่างก็ออกมาส่งเสียงสะท้อนนะครับ เป็นปากเป็นเสียงให้กับผู้มีความหลากหลายทางเพศ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องของสังคม และก็ข้อกฎหมายด้วยครับ
มันไม่ควรจะต้องคิดอะไรมากเลยครับ ถ้าทุกคนมองว่าทุกคนเป็นมนุษย์คนหนึ่ง ถ้าทุกคนมองว่ามนุษย์เป็นบุคคลคนหนึ่งตราบใดก็ตามที่เมื่อเป็นบุคคลกับบุคคลรักกัน มันไม่ควรจะต้องมีคำถามอะไรขึ้นมา มันไม่ควรจะต้องมีเงื่อนไขอะไรขึ้นมาที่มันจะทำให้มันยากลำบากแบบนี้ครับ ก็ตอนนี้เรื่องเพศมัน มันก้าวข้ามมามากแล้วอย่างเงี้ยครับก็อยากจะให้ลองมองเรื่องนี้กันด้วย
จริงๆผมก็เคยถามแม่เล่นๆดูว่า
ถ้าผมเป็นแบบนี้แล้วแม่จะยังรักผมอยู่ไหม
แม่ตอบว่าก็รักนะ
แต่ลูกลองคิดดูสิญาติเราจะมองเรายังไงคนอื่นจะมองยังไง
แม่ก็ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหนนะ
ผมถามต่อว่าแล้วแม่แคร์คนอื่นหรือแคร์ผมมากกว่าล่ะ
แม่ตอบแม่ก็แคร์ลูกนะแต่แม่แคร์คนอื่นมากกว่า
จริงๆเราก็คงไม่กล้าไปสู้หน้าเขาหรอก
ผมรู้ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องไร้สาระเพราะผมก็อายุยังน้อย
แต่มันก็ทำให้ผมเศร้าอึดอัด แล้วก็ไม่รู้จะทำไงต่อไปดีครับ
เราไม่เข้าใจพ่อแม่แบบนี้ที่สุดคือ prove ตัวเองไปเรื่อยๆต่อให้เป็นเกย์เป็นตุ๊ดเป็นเคยเป็นอะไรก็ตามเราไม่ใช่คนไม่ดี
เกิดคุณแคร์ลูกมากรักลูกมากเนี่ยคุณอยากให้ลูกมีความสุขในชีวิตที่เขาเหลืออยู่เขาก็ต้องเปิดใจ
นั่นสินะถ้าครอบครัวไม่ใช่ safe zone แล้วจะมีไว้ทำไม นะพ่อขอโทษ พ่อ อ้าวคุณ ผมขอโทษนะครับพ่อ พ่อต่างหากที่ต้องขอโทษ ขอโทษที่พ่อแคร์สายตาคนอื่นจนไม่แคร์ลูกตัวเองเลย พ่อแค่อยากให้ลูกได้เจอสิ่งที่ดีที่สุด ผมรู้ครับว่าพ่อหวังดีแต่เรื่องนี้ผมขอเป็นคนเลือกเองได้ไหมครับ คุณลุงครับผมขอคบกับพร้อมได้ไหมครับ อย่ามาเรียกลุงนะ เรียกพ่อสิลูก
Machiavelli. Bitches come and go.